Autonomy is an illusion.
เมื่อคุณเล่นเกม Apex Mobile แล้วอยากได้ skin Battle Pass หรือลายปืนใหม่ๆ เราขอแนะนำ Richmanshop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ 24 ชั่วโมง เติมถูกเติมไว ปลอดภัย 100% ด้วยระบบ Official มีแอดมินบริการดูแล 24 ชั่วโมง ใครสนใจ แอดไลน์ได้ที่ @richmanshop ต้องมีแอดนำหน้านะ ของแท้ของดีต้องมีผู้ติดตามหลักแสนคน หรือว่าสแกน QR Code ตรงนี้เลย หรือว่าเติมบนเว็บไซต์ก็สามารถเติมได้ที่ richmanshop.com ที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิป แถมยังมีการอัปเดตโปรโมชั่นใหม่ๆ เด็ดๆ กิจกรรมดีๆ ที่ Facebook Richmanshop เติมเกมราคาถูกและ IG Richmanshop นะครับเพียงแค่เข้าเว็บเลือกเกมที่อยากเติม กรอก UID และชื่อตัวละครให้เรียบร้อย เสร็จแล้วก็ชำระเงินได้เลย ไม่ว่าจะเป็นโอนธนาคารหรือว่าพร้อมเพย์เสร็จแล้วเลือกราคาที่ต้องการเติมแล้วกดดำเนินการต่อ ยอมรับดำเนินการต่อให้เรียบร้อย สแกนจ่ายเงิน กดยืนยัน เพียงเท่านี้ระบบก็เติมเงินให้คุณเรียบร้อย อย่าลืมใครสายโหดสายยิงอยากเติมเงินเติมถูกเติมไวปลอดภัย 100% แบบ Official ที่ Richmanshop ลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปนะจ๊ะ ว้าว
If I spot an enemy with my drone, they'll show up on our radars.
มีนะมีนะมีนะเยียบเลยเย็บเท่
อ่ะฮะ เสียงอย่างแน่น
มาแล้วลงมาแล้ว
Opening fire!
Round one. Beginning ring countdown.
หนึ่ง
น็อกหนึ่ง ติดเลยวะ
ไหนวะ
สโลติดเอง
Killed one.
โอเคหมดละ
That's one step closer.
Killed an enemy.
ชิล
Very good. We finish off the whole squad.
แต่ก่อนก็ตื่นเต้นนะมีคนลงมีคนลงเดี๋ยวนี้คือแบบอ๋อคนลงเหรอโอเค
Recharging my shields.
เฮ้ยมีคนอีก
เฉยแล้ว
ตรงผม
I see one of them. Be prepared.
เย็นนะใจเย็นนะเจมส์เจมส์ใจเย็นนะ
บอท
Taking fire.
สองบอท
ก่อนเหรอ
Found another.
สองบอทแต่ก็คนแหละ
ได้อยากได้ damage เกาะไว้
บอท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  บอทเท่านั้นเลย
Congrats on your promotion. I'm kill leader. They'll be coming for me.
Contact.
Hold on, shields recharging.
ไปฟาร์มนู่นละ
Let's explore this way.
เหนื่อยละขี้เกียจเล่นเล่นเล่นสเกล
Might be something good this way.
We are close to the ring. Get prepared. 30 seconds left.
เฮ้ยมันกระโดดอ่ะเพื่อนโอ้โหติดอะไรวะเนี่ย
Let's go this way.
Getting shot at.
เจอคนนะ
You're in view of the enemy.
My ultimate's charged and ready.
Rolled my shield.
คนแน่ๆคนนั่นแหละ
บอท บอท
Firing!
บอทอย่างเยอะเลย
Contact with
เซ็งว่ะเอาจริงมันไต่แรงง่ายไปอะอย่างเงี้ย
Recharging my shields.
แต่
Listen up, got another squad coming in.
มันไม่น่าบอดมันนะเจมส์
อันนี้คนแล้วล่ะ
In progress. Another squad's hostile right here.
ไอ้อันนี้คนแล้วล่ะ
Patching myself up a bit.
Getting shot at. Care package being delivered. Got my ultimate ready. Follow the tunnel.
Backing.
Contact with target. Enemy down.
Throwing Arc Star.
Need to recharge my
Throwing thermite grenade.
ไม่ใช่บอดพี่นี่ คนระวัง
I see one of them. Be prepared. Reloading.
โอ้ตอนนี้คน
I see this transfer to this spot.
Firing.
ตรงผมนะคน หนึ่ง
Contact with hostile.
Getting shot at.
เคลียร์ตรงนั้นก่อนได้เคลียร์ตรงนั้นก่อนได้ผมโอเค
Reloading.
โอ้โห ตายคู่
I'm down. I need some help over here.
ตึงเว้ยตัวเนี้ยตึง
ล้มเหรอ
I'm down. Need help.
แป๊บแป๊บแป๊บหม
I'm down. I'm down.
ออะไร
Need help.
มาชุบก่อนนะอย่าเพิ่งเอานะชุบก่อนนะ
Contact with hostile. I got you.
ชุบ แล้วทิ้งชุบแล้วต้องทิ้ง
Shields up. Recharging my shields.
Replicator being delivered.
Just a scrape. 1 second.
เพิ่มเลือดก่อนไหมหมอ
Thanks for that. Void jumping.
พี่มันมาช่วยเพื่อนมาช่วยเพื่อน
Placing a portal.
โอ้สวย
โอ้
สวยเฉยพี่ไป เก็บผมไหมพี่ไปเก็บให้ผมหน่อยไม่มีใครแล้ว
Knock down the whole squad.
Portal placed.
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บ นึงรอแป๊บนึง
Need to recharge my shield.
This is our chance to recover our mate.
มันไม่มีใครแล้ว
มีแล้วเหรอ
ไม่มีแล้ว
Patching myself up a bit.
หมอไปที่ชุบให้หน่อยครับ ขอบคุณครับ
Respawn beacon here.
I heard that. Recharging my shields.
บอกคนไทยแน่เลยเนี่ย
หมอคนไทยหมอเล่นดี
No, you're in their sights.
ดีอะ
หมอไปชุบผมก่อนผมจะเล่นให้
Phasing.
เดี๋ยวผมไปเก็บศพไอ้พวกเมื่อกี้ ครับครับเชื่อผมไปชุบผมก่อน
Recharging my shields.
เดี๋ยวผมยิงให้ พี่รถเอาชีวิตรอดออกมาก่อน
ได้ได้พี่รอดอยู่
Doctor relieve me thanks
Healing up. Eyes are open though.
หมอคนไทยป่ะครับถ้าหมอคนไทยขยับหน้าทีนึง
Respawn beacon here.
หมอไม่ได้นี่วะหมอไม่ใช่คนไทย
Thanks for not giving up on me.
There's a sentinel over here.
โอเคโอเคละ
The all-seeing eye.
Reloading.
เจอละ
โอเค ยังไม่มีปืนตอนนี้แต่ว่าเดี๋ยวไปอยู่ แข่งไว้ก่อน ผมต้องไปเก็บปืนอ่ะ
เล่นได้พี่เล่นได้เจมมาเก็บตรงเนี้ย
โอเค
Let's go this way.
ของศพอ่ะ
เก็บแล้วเก็บแล้ว
My ultimate's ready to go, Bridget.
โอเคผมโอเคละ
มันเอาโดนมามันเอาโดนมา
Contact with hostile.
Shield battery here.
เอ๊ะมาติ้งอะไรตอนนี้
ผมโดน ผมดึงผมสวนให้ผมโดนสวนให้
Patching into my eye in the sky. I'll let you know what I see.
Never mind. Contact with target.
หลังหิน ตรงนั้นเลย
Let's relocate here. Backing out of my drone. I'm good to go.
Careful. EMP incoming. Phasing.
เจ็บ
I'm spotted, taking fire.
มันยิง โดนมันดิที่รำคาญ
Just giving my shields a recharge.
เฮ้ยมีอีกตีหนึ่งว่ะมีอีกตีหนึ่งมีอีกตีหนึ่ง
เออ
Contact.
ตีมันกำลังโดนอยู่ตีขวามาตีขวามา
Reloading.
ผมซุ่มผมดูให้
Patching into my eye in the sky.
ผมชี้ให้นะผมจะชี้
I'll let you know what I see.
มีอยู่ตรงนี้ตัว หนึ่ง
Let's relocate here.
ตรงนี้มีสองตัวล้มแล้ว
I got an enemy right here.
หมดแล้วตีนี้หมด
That's the last of that squad. This dimension
ตีนี้หมด
ตีตรงนี้ตีตรงนี้
I see one of them.
เหลือแต่ตีตรงนี้
가깝다.
might be something good this way.
วงมันกำลังบีบมามันบังคับให้มันเข้ามาหาเรา
Backing out of my drone.
มันบีบ มาละ
ต้องเข้าวงก่อน
I'm good to go.
มาใช่ใช่
เบนต้องถอยหลัง
Reloading.
เข้าวงก่อน
โอเคโอเค
การเล่นไม่ได้มันอยู่ไกลมันได้เปรียบมีทนายอ่ะ
วางโดนยิงหลังก็พอ ลองดักตรงเนี้ย
Let's move here.
เดี๋ยวมันก็ต้องมา
Copy that.
อืม
I'm recalling my drone.
พี่ไปดูหน้าตลาดให้
Putting an eye in the sky.
โอเคโอเค ผมเปิดโดนละ
Patching into my eye in the sky.
วงจรปิด ให้
I'll let you know what I see.
Listen up, I'm calling a lifeline package in.
มันวิ่งมาตรง นี้
Let's relocate here.
มันวิ่งออกตลาด
มาตรงนี้แน่
Let's relocate here.
เหมือนมันจะวิ่งออกตลาดวะพี่
Round 2.
มันเอาโดรนมามันเอาโดรนมา
Beginning ring countdown. Good. Got my ultimate ready.
ผมไม่เห็นมันนะ
โดนอยู่นี้อยู่โดนอยู่นี้
โอเคโอเคผมรู้แล้วผมรู้แล้ว
มันมาแล้วมันมาแล้ว
มันจะไปอ้อมหลังตลาด
Backing out of my drone.
มันมาหาพี่มันมาหาพี่
วิ่งละวิ่งละ
Getting shot at.
วิ่งละวิ่งละ
Need to recharge my shields.
Adding an extra pair of eyes.
หาตัว
Reloading.
บวกแม่งเลย
วิ่งอยู่วิ่งอยู่ทิมอยู่ทิมอยู่
Careful. EMP incoming.
ระวัง EMP EMP
More up, EMP coming in.
พี่ เฟดอะ
Going to phase.
ผม EMP ให้ ผม EMP ให้
Taking damage. Patching into my eye in the sky and ready.
Listen up, I'm getting shot at. Just giving my shields a recharge.
ทำไมมันใช้ EMP ไม่ได้วะ
Listen up, got another squad coming in. Contact.
แข็งไว้พี่วิ่งอยู่
You're in view of the enemy.
I'm spotted, taking fire.
You've got to watch your back. Enemy drone destroyed.
โดนมันแตกแล้ว
Help.
วิ่งอยู่วิ่งอยู่
เฮ้ยเฮ้ยเข้าเลย
Enemy agent right here.
วิ่งอยู่วิ่งอยู่
เข้าเลยมันเจ็บหมด
น็อกสอง
I put one down.
ตัว
นี่ตัวนี่ตัว
Might be something good this way.
หมด
There's an enemy.
หมอชุบหมอชุบ
Enemy kill. I got you.
เอ
Shield up.
อ
I got you.
Careful.
ที่มีคนอยู่กับเรา
EMP incoming.
Medkit here if you need one. 조심해. EMP coming in. Getting EMP'd. Patching into my eye in the sky.
Healing up.
I'll let you know what
อยู่กับเรา
Eyes are open though.
I see.
Autonomy is an illusion.
I'm recalling my drone. Backing out of my drone. I'm good to go. Putting an eye in the sky. Patching into my eye in the sky. I'll let you know what I see.
เปิดโดนเจมส์
ดูให้ ดูให้อยู่ดูให้อยู่
Reloading.
เหมือนมันจะถอยออกไปแล้วนะมันถอยไปแล้วมันถอยไปแล้วได้อยู่
Eyes are open now.
Backing out of my drone. I'm good to go.
Extended light mag here.
เอ้ยแม่งพลาด
Level 3. Stock here. Level 3. Reloaded.
ไป
Medkit here if you need one. Patching into my eye in the sky.
ดูตรง airdrop หน่อยมีคนปะ
I'll let you know what I see.
เข้าละเข้าละ
Beginning ring countdown.
แป๊บนึงนะส่องอยู่ โอเคมองขวาไม่เห็นนะ ดอกมีหนึ่งตี้หนึ่งตี้หนึ่งตี้
เสียงซ้ายนี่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 
I see one of them.
หนึ่งตี้ชัดเจน
가 까 있 다.
หนึ่งตัวหนึ่งตัวตัวตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว
โดนนะมีโดนนะ
EMP incoming. They spotted me. I'm taking shots.
My ultimate's ready to go, brethren. Reloaded.
If I spot an enemy with my
Going to phase.
พี่ถอยก่อนเจมส์พี่ถอยก่อน
Oh, I see one of them.
ขวา ครับขวาขวา
가까이 있다.
Need to recharge my shield.
Listen up, I'm getting shot at.
Getting EMP'd.
Contact with target.
They got me, but I'm still here.
Arcstar out. Look out, grenade.
มีคนมาชาร์จสองคน
Throwing.
I got an enemy right here.
Getting shot at.
พี่ยิงมาทางผมหน่อยชาร์จนั่นแหละทางนั้นแหละหลังหินหลังหินหลังหิน โอ เคมันล้มละ
Need to recharge my shields.
เพื่อนอยู่
มันล้มละล้มช่วยผมหน่อยช่วยผมหน่อย
1 second, we got this.
มีคนมามีคนมามีคนมา สายมือพี่ตามมาแล้ว
เออเฉยๆไว้เฉยๆไว้
ผมหนีก่อนผมหนีก่อน
Thank you.
Need to recharge my shields. I need some help over here.
อะไรอ่ะ
I need help.
แป๊บแป๊บแป๊บ
โดนโป
โป้เหรอ
เออโดนโปเจมส์
Hostile right here.
แป๊บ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 
<sighs>
ไม่มันโป้เหรอ
ใช่ใช่ใช่โดนโปไม่ใช่กลุ่มนี้ยิงนะไกลๆยิงมา
โอเค งั้นผมเคลียร์ปุ่มนี้ก่อนแล้วกัน
They spotted me. I'm taking shots.
Contact with hostile.
จะล้มยัง
Reloading.
เจมส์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 เล่นเล่นหนีไปเลยก็ได้
ไม่
Taking fire.
View of the enemy.
Yeah, I put one down.
ไป
Recharging my shields.
โอ้ไม่ไหว โดนยิงหลัง พยายามวิ่งละ
เฮ้ยโดนโปได้ไงวะ
ใช่เหรอทำไมพี่ว่ามันโดนโปร